Akaram 15 สวัสดีครับ ก็ Cassandra ก็เดินทางมาถึงตอนที่ 4 เลยนะครับ ตอนที่ 4 นี้มีชื่อตอนว่า A Children's Game นะครับ ก็ตอนต้นเนี่ยก็จะกล่าวถึงนะครับ ได้เล่าเรื่องราวย้อนกลับไปในครอบครัวของซิมิล่าและก็เดวิดนะครับ เมื่อสมัยที่นะครับพ่อแม่ลูกเนี่ยอยู่ที่บ้านหลังเก่านะ โดยที่มีนะครับพี่สาวของซามิล่าเนี่ยอยู่ด้วยนะ ซึ่งพี่สาวของซามิล่าเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับมีอาการป่วยนะ เป็นจิตเวชหน่อยๆนะครับแล้วเขาก็ไม่กินยาด้วยนะครับ เขาก็นะครับ ก็คุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะ แล้วก็ใช้กรรไกรเนี่ยนะครับทำร้ายนะครับ ลูกสาวนะครับของซามิล่าก็คือจูโน่นะเลือดไหลเลยนะครับทำให้เกิดการโต้เถียงระหว่างเดวิดกับซามิล่านะว่าจะเอาไงดีเรื่องพี่สาวเธอเนี่ยอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วพี่สาวเขาก็ <coughs> ฆ่าตัวตายนะในห้องครัว ซึ่งเรื่องนี้มันทำให้เกิดความแบบทำให้แบบว่านะครับครอบครัวนี้แบบเศร้าหมองนะครับจิตตกนะครับหดหู่นะครับ จึงแบบไม่สามารถที่จะอยู่บ้านหลังนั้นได้นะเพราะอยู่ไปก็เห็นแบบภาพการตายของนะครับพี่สาวของก็คือของป้านั่นแหละนะครับ ของป้าก็เลยทำให้ต้องย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่นี่แหละครับ <coughs> นั่นคือเขาไม่เฉลยตอนนี้ว่าสาเหตุที่เขาย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้เพราะอะไรนะ แล้วทีนี้เรื่องก็ดำเนินต่อไปในเรื่องปัจจุบันนะก็นะครับ มีการกล่าวถึงนะครับ ครอบครัวแล้วก็แบบแม่เขาเนี่ยคิดว่า Cassandra เนี่ยน่าจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะในการที่จูโน่เนี่ยเอาปืนไปโรงเรียน แต่ทีนี้จูโน่เขาก็ไม่ยอมบอกความจริงไงเขากลัวเหมือนจูโน่เขาจะไม่ยอมบอกความจริงนะเพราะเขากลัวว่าแบบจะเสียเพื่อนไปเพราะเขาคิดว่า Cassandra เป็นเพื่อนอะไรเงี้ยนะทีนี้ก็เลยทำให้แม่เขาแบบอารมณ์เสียไงพอแม่อารมณ์เสียแม่ก็ไปลงกับลูกใช่ไหมแล้ว Cassandra ก็ไปบอกพ่อไงว่าไปดูแม่หน่อยแม่อารมณ์เสียแล้วนะครับเดวิดก็รีบมาดูนะครับ ก็พบเห็นเมียตัวเองกำลังแบบเขย่าลูกเลยอะไรเงี้ยนะครับอารมณ์ไม่ดีอะไรเงี้ยนะก็ทำให้ทั้งสองคนนี้ก็เกิดแบบความบาดหมางใจกันนะครับ Cassandra เนี่ยพยายามที่จะเข้ามาแทนที่นะครับซามิล่านะครับ คือเขาอยากได้ครอบครัวนี้นะเพราะเหมือนกับเขามีปมในเรื่องของครอบครัวไงสมัยก่อนเขาก็เลยอยากจะมาทำหน้าที่เป็นแม่นะครับ มาแทนที่ซามิล่านั่นแหละ และเขาทำทุกวิธีทางเพื่อที่จะขับไล่นะครับซามิล่าออกไปให้พ้นนะครับ จากบ้านหลังนี้นะแล้วเขาจะไปเป็นแม่แทนอะไรเงี้ยนะก็แล้วเรื่องก็ย้อนไปที่อดีตนะไปสมัยที่นะครับ Cassandra กับสามีเขาก็ยังแบบยังอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยนะยังรักกัน ก็คือสามีเขาอยากได้ลูก คือผมคิดว่าเขาคงจะแบบ ไม่ชอบลูกชายคนนี้อะไรเงี้ยคือประมาณว่ามันไม่เป็นแบบตามที่เขาต้องการอะไรเงี้ยลูกชายก็คืออยากจะไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งเหมือนผู้หญิงเป็นตุ๊ดอะไรประมาณนี้ อยากจะได้ลูกชายที่แมนๆเลยเขาก็อยากจะมีลูกเพิ่มอีกคนนึงอะไรเงี้ยเขาก็นะครับ และลูกที่เขาต้องการคือลูกชายด้วยนะครับลูกหญิงเขาก็คงไม่เอาอะไรเงี้ยอยากได้ลูกชายนะครับซึ่งคือเขาตั้งชื่ออะไรรอไปแล้วอะคือยังไงลูกชายแน่นอน แล้ว Cassandra บอกว่าแล้วถ้าเป็นผู้หญิงล่ะอะไรเงี้ยทำไง ก็ ในเรื่องก็ยกวกกลับมาถึงปัจจุบันอีกก็คือ ลูกสาวเขาเนี่ย จูโน่ใช่ไหมมีปัญหากับทางโรงเรียนก็ที่เอาปืนไปแล้วก็ปืนเป็นลั่นอยู่ ในห้องแสดงที่มีแบบมีเด็กแล้วก็มีผู้ใหญ่อยู่กันเต็มไปหมดอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้จูโน่ก็ค่อนข้างมีปัญหาคือตอนนั้นนี่เขาปิดระบบ ของ Cassandra ไปแล้วนะเพราะว่า มันก็มีความเชื่อว่า Cassandra อาจจะอยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ยนะก็ปิดระบบไปนะครับ แล้วแต่ว่าจูโน่เขาไม่ยอมไงเขาอยาก ให้เปิดแต่ว่าแม่เขาไม่ยอมอะไรเงี้ยก็พอถูกปิดไปจูโน่ก็เหมือนไม่มีเพื่อนนะครับแล้วพ่อแม่เขาก็เลยพยายามแบบจะให้เพื่อนเนี่ยมาเล่นที่บ้านดีกว่าซึ่งเพื่อนคนนี้ก็เป็นเพื่อนแบบหัวโจกของทุกคนนะคือถ้าเพื่อนคนนี้ยอมรับจูโน่เพื่อนคนอื่นก็จะยอมรับด้วยเพราะอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยเพื่อนไม่มีใครกล้าคุยกับจูโน่เลยนะครับเพราะว่า เพื่อนคนเนี้ย เขาไม่ชอบจูโน่ไงแล้วคนอื่นก็เลยไม่ชอบไปด้วย ทีนี้แม่กับพ่อเขาก็เลยพยายามจะให้เพื่อนคนนี้มาที่บ้านอย่างเงี้ยซึ่งบังเอิญนะครับแม่ของเขาเนี่ยเปิดร้านหนังสือพอดีซึ่งน่าจะเป็นแฟนของพ่อเขาเพราะพ่อผมเลยบอกพ่อเขาเป็นนักเขียนนะ พ่อเขาเป็นนักเขียนนะครับนิยายอะไรเงี้ยส่วนแม่เขาเป็นช่างปั้นเป็นนักปั้นนะครับเป็นพวก ทำงานอาร์ตอะประติมากรรมอะไรเงี้ยปั้นรูปปั้นปั้นหุ่นอะไรเงี้ยนะ ก็แม่ของเด็กผู้หญิงคนนั้นก็ ชื่นชอบในตัวพ่อของจูโน่นะเขาก็เลยยอมให้ลูกเขามาเล่นด้วยนะครับก็เอาลูกสาวมาเล่นที่บ้านนะครับ เขาก็เด็กก็เล่นกันนั่นแหละนะครับเด็กก็เล่นกันทีนี้เขาเล่นซ่อนหากันนะครับ ไอ จูโน่ก็ไปแอบนะครับ แล้วก็เด็กผู้หญิงคนนี้ก็ไปแอบเหมือนกันไปแอบ ในเตาอบนะครับ เหมือนจูโน่เขาจะแอบไปเห็นนะครับ Cassandra แวบๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่นะครับเด็กคนนั้นไปแอบเตาอบนะ ซึ่งเตาอบ มันทำงานเองเฉยเลยนะครับซึ่งมันก็เผานะครับเด็กคนนั้นผมคิดว่าโหฉากนี้ไม่โคตรโหดเลยว่ะตอนนี้ไม่โหดมากเด็กมันจะตายไหมอะไรเงี้ย ก็ลุ้นอยู่นะแต่สุดท้ายเด็กก็ไม่ตายนะแต่ว่าบาดเจ็บสาหัสเลยแหละครับซึ่งก็คือยิ่งทำให้สถานการณ์ของครอบครัวนี้แย่ไปอีกและดิ่งไปอีกจนทำให้ซามิล่าเนี่ยต้องถูกจับไปต้องถูกแบบไปเข้าโรงพยาบาลโรคจิตอะโรงพยาบาลบ้าอะไรเงี้ยนะก็ทำให้เขาถูกแยกออกมาจากครอบครัว ทำให้เซมิล่านะครับถูกแยกออกจากครอบครัวนะครับช่วงเวลาหนึ่งซึ่งก็เข้าทางของนะครับ Cassandra เลยนะครับที่สามารถที่จะแยกครอบครัวนี้ออกมาได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อ3คนนะครับพ่อลูกนะครับอยู่ที่บ้านนั่งคุยกันที่โต๊ะเขาก็ได้มีความรู้สึกว่า Cassandra มัน ไม่ปกตินะ แล้วลูกเขาก็ไอจูโน่ลูกสาวคนเล็กก็บอกว่าพ่อหนูเห็น Cassandra เขาโผล่มาด้วยแหละอะไรเงี้ย ทีนี้เขาก็เลยแบบเหมือนกับตกใจกันนะแล้วจู่ๆนะ Cassandra มันก็ คือพ่อก็แบบยังไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็บรรยากาศก็นั่งคุยกันบนโต๊ะอาหารนะ สุดท้ายบ้านก็ล็อกเองนะครับประตูก็ปิดเองแล้ว Cassandra ก็โผล่มาบอกว่านี่แหละถึงเวลาแล้วที่เราเป็นครอบครัวที่แท้จริงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จบตอนนี้ไปนะครับ โอเคมาต่อตอน5กันนะครับสวัสดีครับ